ตอบคำถามสัมภาษณ์งาน ทำไมถึงย้ายงาน วิธีเตรียมตัวตอบคำถามที่ไม่ต้องถามใคร แค่ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานอยู่นะคะ คลิปนี้เราจะมาเตรียมตัวตอบคำถามทำไมถึงย้ายงานกันค่ะ ซึ่งคำถามนี้นะคะ มันคือการรวมกันของคำถามที่ว่าทำไมถึงอยากทำงานตำแหน่งนี้ และทำไมถึงอยากทำงานที่นี่ค่ะ เขาก็อยากรู้แรงจูงใจในการย้ายงานของเรานั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยเห็นคำตอบในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะที่บอกว่าให้ตอบในเชิงที่บอกว่าเราเนี่ยกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆ แล้วก็เราเนี่ยอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งถือว่ามันก็เป็นคำตอบที่ดีนะคะ แต่ว่าเราสามารถตอบให้ได้ดีขึ้นไปอีกค่ะ ด้วยการที่ตอบให้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีคิดวิธีการตอบให้ตรงจุดกันค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า คนที่เขาสัมภาษณ์งานเราเนี่ยเขาก็อยากได้คนที่ทำงานให้เขาได้นะคะ แล้วก็อยากที่จะทำงานกับเขา ซึ่งเราก็ต้องมาดูตัวเองค่ะว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรให้เขาได้บ้าง สามารถสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์อะไรให้เขาได้นะคะ ซึ่งเวลนะคะจะขอแบ่งเหตุผลที่อยากจะย้ายงานนะคะ ง่ายๆเป็นสองฝั่งก็คือ เกิดจากแรงผลักดันเชิงบวก และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือเกิดจากแรงผลักดันเชิงลบนั่นเองค่ะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานนะคะ ที่เกิดจากแรงผลักดันเชิงบวก อย่างเช่น งานใหม่นะนะคะ เป็นงานที่เราสนใจหรือว่าเป็นโปรเจกต์เป็นงานที่เราอยากทำนะคะเวลคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหากับคำถามนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะมีเหตุผลต่างๆนะคะ มา support เยอะอยู่แล้วเนาะแต่สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานนะคะ เนื่องด้วยเหตุผลเชิงลบต่างๆนะคะ อย่างเช่น เบื่องาน เบื่อคนนะคะ ก็ถ้าเจอคำถามนี้เนี่ยอาจจะคิดไม่ออกเนาะว่าจะตอบยังไงดีนะคะ ก็อยากเปลี่ยนงานก็เพราะว่าอยากเปลี่ยนไง มันจะต้องมีเหตุผลอย่างอื่นด้วยเหรอนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคิดไม่ออกและอาจจะตอบอะไรที่เป็นลบๆออกไปนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะที่เราเนี่ยไม่ควรจะตอบเหตุผลที่มันเป็นลบๆออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทษนู่นนั่นนี่นะคะบ่นเจ้านายหรือว่าบ่นเพื่อนร่วมงานเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดูไม่เป็นมืออาชีพค่ะ แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโกหกนะคะ เราสามารถพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับการทำงานที่เราเจอได้ ถ้าเกิดว่าเขาถามคำถามที่ว่าการทำงานเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราแก้ยังไง เราก็สามารถเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็การแก้ปัญหาของเราการรับมือของเราค่ะ กลับมาที่คำถามของเรานะคะ ที่ว่าทำไมถึงอยากย้ายงานเวลจะขอแบ่งสาเหตุนะคะ ไปอีกสองสาเหตุค่ะ ก็คือ เบื่องานกับเบื่อคนนะคะ สาเหตุแรกนะคะ อยากย้ายงานเพราะว่าเบื่องาน รู้สึกไม่สนุกกับงานที่ทำอยู่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเวลก็อยากให้เข้าใจว่าความเบื่อเนี่ยมันเป็นอารมณ์เนาะเวลก็อยากให้หาสาเหตุออกมาค่ะ ที่เป็นกิจกรรมค่ะ ว่าเวลาที่เราทำอะไรในงานของเราแล้วเรารู้สึกเบื่อนะคะ อย่างเช่น เราเนี่ยเบื่อการที่จะต้องไปนั่งตรวจเอกสารเป็นตั้งๆนะคะ นั่นอาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่ชอบทำงานเอกสารหรือเปล่า จากนั้นก็ดูให้ลึกลงไปอีกค่ะ แล้วเราเนี่ยชอบทำอะไรมากที่สุดในงานของเรา อย่างเช่น เรารู้สึกชอบแล้วก็สนุกตอนที่ได้ออกไปเจอลูกค้า ได้ออกไปคุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็อยากที่จะทำงานแบบนั้นให้มากขึ้น สรุปแล้วนะคะ ก็คือเราเนี่ยไม่ชอบงานเอกสาร และเราเนี่ยอยากทำงานที่ได้ออกไปเจอลูกค้ามากกว่า ซึ่งถ้างานที่เพื่อนๆสมัครใหม่นะคะ ก็คือเป็นงานที่ได้ออกไปเจอลูกค้าเยอะมากขึ้น เราก็สามารถใช้เหตุผลนี้นะคะ เป็นการตอบคำถามได้ค่ะ ตอบในสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้นแบบเฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตรงที่เป็นจุดๆนี้นะคะ ก็ตอบให้มันชัดเจนไปเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็หาความเชื่อมโยงให้เจอค่ะ ไม่ต้องเน้นนะคะว่าเราเจอปัญหาอะไรเราถึงอยากเปลี่ยนงาน แต่ว่าให้เน้นไปที่ข้อดีจุดเด่นของเรา แล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีค่ะว่าเราเนี่ยจะสามารถเอาไปต่อยอดยังไงให้เขาได้บ้างค่ะ ตอบให้คนฟังเขาเห็นภาพค่ะว่าเราเนี่ยจะสามารถไปสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้เขาได้ยังไงบ้างนะคะ สรุปเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็สำรวจตัวเองก่อนเนาะว่าถ้าเราเบื่องานเนี่ยแล้วมีตรงส่วนไหนบ้างที่เราชอบ แล้วก็เราสนุกกับการทำงานตรงนั้นค่ะ เราชอบตอนที่เราเนี่ยได้ทำงานแบบไหนนะคะ แล้วก็สองก็คืองานที่เราสมัครใหม่เนี่ยเราได้ทำงานแบบนั้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ เราได้ทำงานแบบนั้นเพิ่มขึ้น งานที่เราชอบ เราก็สามารถตอบแบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ งานที่เราสมัครเป็นงานแบบเดิม แสดงว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เบื่องาน แต่ว่าเราเบื่อคนหรือเปล่าคะ สาเหตุที่สองนะคะ ถ้าคุณอยากย้ายงานเนี่ย เพราะว่าคุณรู้สึกเบื่อคนนะคะ เวลขอขยายความนิดนึงนะคะ คำว่าเบื่อคนก็คือ การที่เราทำงานเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าวิสัยทัศน์ของเรานะคะ กับวิสัยทัศน์ของบริษัทหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรงกันเนาะ อย่างเช่น เรานะคะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีเป้าหมายในการทำงานที่อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วเราเนี่ยก็คาดหวังให้ทุกคนนะคะทำงานในส่วนของตัวเองออกมาให้ดี เพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับบริษัท แต่ว่าสังคมทำงานที่เราอยู่นะคะ เขาก็อาจจะเป็นแบบชิลๆนะคะ ทำงานแบบให้เสร็จไปวันๆนะคะ เช้าชามเย็นชาม ซึ่งเราก็อาจจะรู้สึกว่าที่นี่นะคะ ไม่เหมาะกับเรา แล้วก็อยากจะย้ายไปทำงานในที่ที่เหมาะกับเรามากกว่านั่นเองค่ะ หรือแม้แต่นโยบายของผู้บริหารหรือว่าของบริษัทนะคะ ที่เรารู้สึกว่าไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายการทำงานของเรา ทำให้เรานะคะ ก็อยากมองหาบริษัทใหม่ที่มีเป้าหมายการทำงานที่ไปในทางเดียวกันกับเป้าหมายการทำงานของเราค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะตอบคำถามยังไงดี ก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากที่เราสำรวจตัวเองแล้วนะคะ เราก็ต้องไปสำรวจที่ที่เราสมัครเข้าไปใหม่ด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีนโยบายยังไง หรือว่าเขามีสังคมแวดล้อมการทำงานเป็นยังไงนะคะ คือถ้าเราเนี่ยยังอยู่ในสายงานเดิมนะคะ เราก็อาจจะสืบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนของเรานะคะ ที่ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ย ก็ลองเช็คดูค่ะว่าเขามีสภาพแวดล้อมการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยชอบวิสัยทัศน์ของผู้บริหารบริษัทนั้นมากเลยนะคะ มันแบบดูยิ่งใหญ่แล้วมันก็ไปในทางเดียวกับสิ่งที่เราอยากทำมากทำให้เรานะคะ อยากที่จะทำงานที่นี่ค่ะ ซึ่งเวลาตอบคำถามนะคะ ก็อยากจะให้เน้นไปที่เนื้องาน สิ่งที่เราสนใจแล้วก็กระตือรือร้นที่จะทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ สรุปอีกครั้งนะคะ เคล็ดลับก็คือ พูดถึงข้อดี จุดแข็ง สิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราอยากทำนะคะ แล้วก็สิ่งที่บริษัทจะได้จากเราค่ะ มีแถมนิดนึงนะคะสำหรับเหตุผลส่วนตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ที่ทำงานใหม่นะคะ ใกล้บ้านมากกว่า หรือว่าเดินทางสะดวกสบายมากกว่า ซึ่งเราคิดว่าก็สามารถนำมาเป็นเหตุผลในการตอบได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ใช้เป็นเหตุผลเสริมออตอนท้ายมากกว่าค่ะ อย่างเช่นว่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียในการหาคำตอบของตัวเองให้เจอกันนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย